สวัสดีครับผมพบกับ The Original Sharp นะครับผมวันนี้เราก็จะมาวิ่งอ้อมละเลิงหวายนะครับผมซึ่งเป็น แม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองพลแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครที่อยากมาเที่ยวก็ มาเที่ยวเด้อ บอกแค่นี้แหละ โอเคครับ ก่อนที่เราจะมา วิ่งเราก็ต้องเก็บแมสให้มันเรียบร้อยก่อน
มึงใส่ไปวิ่งไปก็ได้
เออว่ะอ่ะวิ่งกันเลย
ไม่
แล้วตะกล้องวิ่งได้ไหม
ไม่กูจะยืนถ่ายอย่างเดียว
มาดิให้คนได้เห็นหน่อย เอาละผมเราก็จะมาดูกันนะครับผมว่าถังขยะสวนสาธารณะมันมีอะไรบ้างนะครับทุกคน คลิปนี้ไม่ได้คลิปวิ่งนะ คลิปมาดูถังขยะ โอ้ดูทุกคน ว่างเปล่าไหม เหี้ยถังขยะ
มึงอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะ <laughs> มึงอย่าไปยุ่งกับเขาเถอะ
เรามาวิ่งกัน ผมสบายอยู่แล้วครับผมแต่คนที่ลำบากก็คือตากล้องของผมนะครับ
อืมกรุณา
ต้องเดิน10 กิโลนะครับ
กรุณาดูชุดกูด้วยนะ
ดูชุดผมสิผมยังไม่ใส่อะไรมาเลยครับ ยังเดินได้เลย ผมไม่ต้องกลัวดำนะ ให้ได้เห็นหน้าตาอันหล่อเหลาของผม หัวขาด
หยุดหลงตัวเองนะลูกนะ
<laughs> ไม่เคยหลงตัวเองนะครับ เฟรมอยากเจอบ้านโมเช่ไหม
ไหนอะ
เดี๋ยวกูพาไปเจอ เดี๋ยวพาไปเจอบ้านโมเช่
ควรพัก
<laughs> เดี๋ยวไปเจอบ้านโมเช่นะ ก็คือ ตอนนี้น่าจะมีเสียงหมานะผมก็แบบหมาน่าจะโหดมากเลย ซึ่งตากล้องเรากลัวหมามากเลย ใช่ไหม
กูอยากเลี้ยงหมาแต่กูกลัวหมาเนี่ยนะ
อะไรอยากเลี้ยงหมาแต่กลัวหมา เฟรม กูมีอะไรถามอ่ะเฟรม กูมีอะไรมาถามเฟรมมึงคิดว่า อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร เสาอะไรล่ะ <laughs> เสาอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> กูถามกูก็ไม่รู้ มาเล่นกับน้องหมา
ไม่
อ้าวไม่สนใจกูอีก สนใจกูอีก เฟรมเห็นบ้านแถวนั้นไหมเฟรม เห็นบ้านแถวนั้นไหม
เออ แถวไหน
มึงเอาหันกล้องไปหาบ้านหลังนั้นดิ มันก็คือบ้านของใครเฟรมช่วยพูดดังๆให้กูได้ยินสิ
ไหนวะ
เอ้ามึงไม่เห็นเหรอมันเป็นกระท่อมเล็กๆอะนะ
หัวเช่เหรอ
เราเข้าดูไหม นี่แหละเฟรม คือเราที่จริงนะครับผมเราจะมาทำคลิปในกรอบที่นี่นะครับผม แต่ก็ไม่ได้มาทำนะครับผมเพราะว่าเพื่อนแม่งไม่ว่างสักคนเลยครับ
กูถือก่อน
ทำในกรอบนะ
ถือก่อน
ใครชนะนะครับผมได้1,000นะครับผม อยู่ในกรอบ24ชั่วโมงนะผมใครอยู่ในกรอบได้24ชั่วโมงที่นี่ภายในงบ50 บาทนะผมให้ไปเลย1,000นะครับ
ทุกคนดูนี่กรอบของมัน ในกรอบของมัน
กรอบอะไร
กรอบบ้านมึงอ่ะ
กรอบ <laughs> ไม่ก็คือถ้าเราไม่ได้สร้างกรอบไงก็ไม่ได้สร้างกรอบไป ก็คือถ้าเผื่อมันมีโอกาสเราก็จะมาทำไง
กูคงไม่ต้องขึ้นไปอยู่ตรงเนิน หินนั่นหรอกเนาะ
ไป ไม่เป็นไรหรอก
อันนั้นคือเหี้ยอะไร มันเห่าเหี้ยอะไรฮะ อย่าหาทำ อย่านะอย่านะ
<laughs>
กูไม่ให้มึงใกล้กูเลยนะ
นั่นเฟรมเห็นไหมนั่นน่ะ บ้านมึงนั่นน่ะเฟรม บ้านมึงนั่นน่ะ บ้าน ทุกคนนะครับผมน่าจะจ้างตากล้องใหม่นะครับเพราะว่าตากล้องนี้เดินช้าไปนิดนึงนะครับผมต้องจ้างใหม่นะครับ
เดี๋ยวมึงมาดูคลิปตัวเองก่อน
เอาใหม่นะเฟรม
มึงจะได้รู้เลยอ่ะ <laughs> ว่ามันสั่นแค่ไหนอ่ะ
กูถือได้สั่นมากขนาดมันมีขาให้นะ
ที่จริงถ้ากูมาวิ่งธรรมดาเนี่ยกูถึง ตรงนั้นแล้วนะ
คลิปนี้ถ่ายตั้งนานนะมึงถ้ามึงลงไม่เกิน <laughs> ไม่ถึง10 นาทีกูจะเอาส้นตีนยันมึง
เดี๋ยวตัดให้ยาวๆแล้วกันนะครับ เตรียมถ่ายดูธรรมชาติหน่อยเตรียม
นะ
คือแบบผมบอกเลยว่าธรรมชาติโคตรสวยนะผมแนะนำที่เลย ที่จริงนะผมอยากจะแบบทำ24 ชั่วโมงที่นี่เลย เฟรมมีเต็นท์ไหม เฟรมมีเต็นท์ไหม
มึงอย่าหวังว่ากูจะให้ยืมมาที่นี่
เฟรม
มันมีแต่ว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วล่ะ
ใช้ไม่ได้ยังไงล่ะเฟรมฮะมันเพิ่งผ่านไปไม่กี่ปีเอง เอาไหมทุกคนเอาไหม24 ชั่วโมงที่นี่เอาไหมทุกคน ถ้าทุกคนบอกให้ผมทำผมทำแน่นอน
เดี๋ยวนะอาหารของมึงก็คืออันนั้นใช่ไหมนั่นอ่ะ
อาหารอะไร
เดี๋ยว
มึงกำลังบอกว่ากูกินหญ้าเหรอ ไม่ใช่
ทุกคนเห็นหญ้าเหรอ
ควาย มาถ่าย
นั่นแหละ อาหารมัน
เฟรม เพื่อนมึงหายไปไหนวะ
ฉันมา
ไอ้ตัวที่มันมีขนไหมแล้วก็เดินสี่ขาแล้วก็มันกำลังเดินหลาตามหลังอยู่ <laughs> หยอกหยอกไม่ใช่เพื่อน มาทุกคนเราจะไปพิชิตเขาเอเวอเรสต์กันนะครับ ผมรับสมัครตากล้องนะครับผมเงินเดือน20 บาทนะ
เนี่ยทำไมที่นี่มันคุ้นๆ
เดินขึ้นไป ผมเป็นคนมีเกียรตินะ
เหมือนมึงมาถ่าย
ผมให้ตากล้องขึ้นไปก่อน
เหมือนมึงมาถ่ายเพลงแถวนี้เลยอ่ะ
เอ้ยใช่ครับทุกคนครับคลิปนี้ครับผมไม่ได้มาถ่าย MV ที่นี่ไม่ผมไม่ได้มาถ่ายหรอกน้องผมมันมาถ่าย ซึ่งน้องมันอยากดังก็ให้มันดังไป มา เริ่มมา ขึ้นมาขึ้นตามผมมา วันนี้เราจะมาพิชิตเขาเอเวอเรสต์กัน ครับผม ทุกคนครับ มีสัตว์ดุร้ายอยู่ที่นี่ เชี่ย โอ้ โอ้ สัตว์ดุร้ายอยู่ไหนวะไม่มีเลย หมูป่านี่โอ้ มีสัตว์ดุร้ายนี่วะ ไม่มีใครว่าหรอก ทุกคนก็น่าจะคอมเมนต์แล้วแหละว่าให้ผมลงไปทางนี้ ซึ่งผมก็จะลงไปทางที่แฟนคลับพูดนะครับ ซึ่งทุกคนต้องบอกนะครับผมว่ามันอันตรายมาก เด็กๆน้องๆหนูห้ามลองเลียนแบบนะครับผม เฮ้ย โอ้โห ทุกคน ผมลงจากยอดเขาเอเวอเรสต์ได้แล้วเว้ย
เออ
ตากล้องลงมาครับผมกำลังตากล้องลงมา ทำไมมันลงง่ายจังเลยวะ มันทำได้ไงครับเนี่ย ลงโคตรง่าย ลงง่ายเกินไปเปล่า
อืม
ก็ซึ่งวันนี้ผมอาจจะถ่ายไม่จบนะผมอาจจะได้สักประมาณ เขาเรียกว่า สักกิโล2 กิโลก็ยังดีอ่ะ เพื่อแบบวิ่งมาไกลมากไอ้เหี้ยแฟนคลับกูมั้ง แฟนคลับนะครับผมก็คือไม่ต้องไปสนใจมันนะไอ้หัวเด็กกระโปรงนะครับผม โอ้ยยังไงครับผม ไม่สวยงามแล้วก็เราก็ต้องเดินกลับนะครับผม ก็คลิปน่าจะจบประมาณนี้
เอ่ม
แต่ทุกคนจำไว้นะครับ ผมจะมา วิ่งอีก ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับผมและถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืม อะไร กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยเพื่อกำลังใจให้ผมมันไม่ได้เงินหรอกมันได้กำลังใจ ไอ้ยะ บ๊ายบาย